ยกนิ้วให้เลย อโมริมปลื้มฟอร์ม 3 แข้งแมนยู เกมแซงดับลียงลิ้วตัดเชือกยูโรป้า รูเบนอโมริมกุนซือของแมนยูไนเต็ดนะครับ ออกมาเปิดใจหลังพาทีมเอาชนะลียง ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศยูโรป้าลีกได้สำเร็จ อโมริมกล่าวว่าหากคุณไม่มีผู้เล่นครบทีม ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำอะไรได้แบบนี้ เมสันเมาท์นำประสบการณ์มาให้เรา ส่วนในกรอบเขตโทษคู่แข่ง แม็กไกวร์คือกองหน้าไม่ใช่กองหลัง เขารู้ว่าต้องทำอะไรในพื้นที่นั้น ผมคิดว่าถ้าคุณเห็นประตูของคอบบี้เมนู และแฮร์รี่แม็กไกวร์เสียงของข้างสนามก็เป็นเสียงที่ดีที่สุดสำหรับผมที่เคยได้ยินมา คุณอยากจะเก็บเสียงนั้นไว้บางครั้งนะครับ ผู้คนก็อยากเก็บสิ่งของต่างๆ มากมาย เช่นเสื้อ และผมแค่อยากเก็บเสียงเชียร์นั้นไว้ มันเป็นเสียงที่ดีที่สุดในโลก มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด และเรารู้ดีอีกครั้งว่าเรากำลังทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐาน เราสมควรได้รับคำวิจารณ์มากมาย แต่เรายังมีเวลาที่ทำให้ฤดูกาลนี้เป็นพิเศษขึ้น ดังนั้นเราต้องคิดแบบใหม่และมองโลกในแง่ดี คุณคงได้เห็นในสนามแล้วว่าเราทำอะไรได้บ้าง ดังนั้นทุกคนในตอนนี้จึงมีความเชื่อว่ามันเป็นไปได้เพื่อที่จะคว้าแชมป์